เอ่อความเดิมของตอนที่แล้วนะครับผมก็คือว่าเราผ่านมาแล้วใช่ไหมแล้วเราเจอสองตัวนี้ที่มันเคยแกล้งเรานะครับผม เออดูดูดูมันทำดูมันทำนี่แหละครับเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วมันก็เห็นเรา เห็นเราปุ๊บมันก็จับเราไงขังไว้ โอเคแล้วก็มาต่อกันกับ อี พี ที่สองนะครับผมกับผม ก้า Gazelle Channel อีกเช่นเคยครับผมก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดทุยถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ไปเริ่มกันเลยครับผม เออบุหรี่เหรอ โอเค ไอ้ยามันม้วนแล้วนี่ เออเออ ไป เออเออ เออโอเคมันบอกว่ามันต้องการบุหรี่แล้วมันต้องการบุหรี่แล้วมันต้องการบุหรี่ อ่ามันมีแค่นี้นี่เพื่อนฮะ กินเข้าไป กินเข้าไป กินเข้าไปกินเข้าไป เอะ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 ไอ้เวรเอะเอะอยู่นั่นแหละ เอาหน้ามึงนี่มันโง่จริงเลยเพื่อน โอ้ชิตแล้วชิตแล้ว ไม่มี ไม่มีไม่มี ไฟ ต้องเผาไฟ ทำอะไร ก็เออ รู้อยู่หรอกทำมันม้วนบุหรี่เนี่ย แต่ว่าโอ้เดี๋ยวมันม้วนไม่เป็นละสิ อย่าหยุดพุงย้วยได้ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยทำยังไงวะเนี่ยชิบหายแล้วเอ้ยนี่ ที่ดูดซ่วมเหรอ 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 การบุหรี่ กูจะเอาหักขามึงอ่ะกูจะหักขามึงแล้วทีเนี้ย ไอ้เวรเลยเดี๋ยวนะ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  กระดาษละ อืม ไอชิบหาย โอเค โอเค โอเคไป มึงเถอะ เผาไฟ โอ้ โอเคได้แล้วนะทุกคนนี่ไง เดี๋ยวนั้นมันสูบทางนั้นเหรอ อ๋อ ช็อตไฟ จับมือ โอเค โอเคได้แล้ว ต่อแขน ต่อแขน ไม่ได้ มาทางนี้ โอเค โอ้โอ้ ตัวอะไรกลัว น่ากลัวเหรอเพื่อนนะ ไปแล้ว อ๋อ ไม้กวาด โอเค ไม้กวาดเหรอ ไม้กวาดเหรอ ไม้กวาดผสมกับอันนี้ เป็นอะไรเนี่ย อะไรอะ เดี๋ยวนะ มาทางนี้ก่อน มันแปลกๆนะ ขอยืมแขนได้ไหม อยากได้อันเนี้ยที่ดูดซ่วมอ่ะ เดี๋ยวนะ ขึ้น เอาขอแขนหน่อย เฮ้ย เพื่อน ขอแขนหน่อย ไม่ได้เว้ย ลงไปละ โอเค นึกว่าออกไปแล้ว ไม่ใช่ โอเค ขันออก ขึ้นไปดี ทำไมไม่ขึ้นไป กลัวอะไรอ่ะ What the fuck แค่เนี้ย เดี๋ยวนะท่อ โอเค เราออกมาแล้วนะ ที่ไหนเนี่ย อย่านะ เอ้ย อุ้ย ชิบหาย หวัดดี ไอคนนี้อ่ะ มีปืนอ่ะ อ๋อ มันรังแกอีกแล้ว โอ้โหหนังสติ๊ก ยิงน็อตเข้าไป โดนเราด้วย โอ้โห อื้อหือ ตาหลุดออก มีความสุขจัดๆเลยใช่ไหม แกล้งกู เออ โอเค โดนแน่นอน โอเค เอ่อ เอ่อ นี่ไง เก็บกระสุนเข้าไป อัพ กด โอเค ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอเพื่อน ไอ้ยาอะไรวะ เดี๋ยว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  ของมันมีแค่นี้มันจะไปทำอะไรวะ ลูกกระสุนเหรอ ออกมาดิ โอเค ได้กุญแจละ เดี๋ยวน่าจะไม่พร้อมนะ รอใหม่ก่อน ของขาไปปุ๊บ เรียบร้อย โอเคนะทุกคน ทีนี้ก็มารอบเดิม เราจะไปปลด เปิดกุญแจ โอเค มันลุกไปละ โอเค ไป มันลุกไปแล้ว ไข ไข โอเค ไขแล้วเหรอ ไขเสร็จแล้วทำไม เดี๋ยว โอเค อ๋อ นักโทษออกมา ทำไมมันเก็บนานจังอะ โอ้ อ๋อ ให้พวกนักโทษนี่มันหลอกล่อไปเหรอ เข้ามานี่ เข้ามา มึงเข้ามา มึงออกมาได้ไงในห้องขังอะ ออกไปดิ ออกมาดิเพื่อน วัด เดี๋ยวอ๋อ แค่นี้เหรอเดี๋ยวนะ ดูดูดูเราตั้งใจมาก ตาหลีปั๊บ โอเค ลุกมานี่ เออเอออาหารอะไรล่ะ ใส่เข้าไปทุกคน หนึ่งกึก สองจึก What เอ้าทำไมมันทำอะไรไม่ได้อะ ทุกคน อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันทำอะไรไม่ได้ โอเคมาดูก่อน ทางออก โอ้ยชิปไม้หาย เหลือแต่กุญแจ โอเค โอเค ไม่มีอะไรไป เดี๋ยวนะไม่มีอะไรเลยเหรอโอเค แล้วมันออกมาได้ไงสองตัวนั้นอ่ะ โอเคแล้วชิบหายแล้ว งานหยาบแล้วทีนี้อ๋อ หรือว่าปล่อยตัวเดียว โอเคปล่อยตัวเดียว ดึงขาโต๊ะ โอเคไป ครับ เสร็จ ไม่มีเว้ย ไปก่อนเลยเพื่อน เออ เปิดตัว เปิดตัวนี้ โอเค ไปเลย ดูดิมันจะปิดไหมอ่ะ โอเคไม่ปิดนะ ไป มันต้องไปได้ดิเพราะว่าเราเปิดกรงไอ้ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้ว นี่ไง ใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหมเพื่อนไปทางไงอ่ะ ว้าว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  เราเปิดประตูแล้วไม่ใช่เหรอ เออผิดแล้วเนี่ย เอออะไรวะ เออโอ้โหนี่ โอเค มันบอกอยู่เหรอ ลูกกระสุนนี่เราเอามาทำอะไรวะ อ๋อเดี๋ยวนะ ลูกกระสุนเหรอลูกกระสุนเราวางไว้แถวนี้ได้ไหม ลูกกระสุน เออ โอเคเราเข้าใจละให้มันลื่นใช่ไหม โอเคแล้วเราจะปล่อยไอ้ตัวนั้นออกมาสองคน โอเคสวย โอเคสวยแล้วเราเอาไปปล่อยไอ้ตัวนี้ พวกคู่หูนี้มันจะลื่นลื่นลูกปืนของมันไง เฮ้ยลื่นลูกปืนเลยเราลื่นลูกปืนนะครับ เปิดแล้วไป แจ๋ว กลับ โอเค เสร็จโอเคกว่าจะออกได้เว้ยเลย อ่านี่มันห้องเพื่อนเรานี่ นี่เรามาทางนี้ก่อน เอานี้ อ่ามีอะไรบ้างอันเนี้ย ไม่มีโอเคออกไป อ่า เนี่ย What จะรู้ไหมเนี่ยเท่าไหร่อ่ะ มันจะมีบอกไหมอ่ะ ดีดิ อ๋อเดี๋ยวนะเข้าไปข้างใน เอ่อเท่าไหร่เนี่ย ฮะ What เดี๋ยวนะ เอ่อที่ดูดซ่วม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  ผสมกันไม่ได้โอเคไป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 ก่อนนะ โดนนะ มันมาแล้ว เจอจก โอเคที่นี่มัน เฮ้ย ไม่มีอะไรไป เดี๋ยวดิขึ้นในวนนะ เฮ้ยลูกปืนเหรอเนี่ยไม่ใช่ใช่ ส่องดูดิ อะไรอ่ะ โอ้เล่นไงมันไปทำอะไรกันวะน่ะ เหมือนจะเป็นระเบิดหรือเปล่าไอ้พวกนี้ เหมือนพวกนี้มันจะไปติดตั้งระเบิดหรือเปล่ามันเหมือนระเบิดมากเลยกระพริบกระพริบน่ะ โหเอาเทปติด เอาเทปติด เทปมันทำไม โอ้ชิบหายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาทำไมมันไวจังอะเปิด โอเคอันนี้อะไร เอ่อ โอเคโอเครู้แล้วรู้แล้ว อ่าเท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวนั้นน่ะนะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด เท่าไหร่วะเนี่ย นาฬิกาแม่ มันก็ไม่ใช่ห้าแล้วน่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้า เก้ายี่สิบห้าโอเค เก้ายี่สิบห้าเหรอมันใช่ไหมเนี่ย สี่สิบ ชิบหายแล้วกดผิด จิบหายแล้วไปดูใหม่ดิทำไมมันไม่ได้ สิบสิบห้าเอ้ยสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ เก้าสิบ เอ้ยเดี๋ยวนะ มันเข็มหลักเข็มหลักมันต้อง สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสี่สิบเหรอ สี่โหเท่าไหร่วะเนี่ย สามสิบ สี่สิบห้า สี่สิบ เก้าเหรอสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก สองสิบสามสี่สิบห้าสิบหก เดี๋ยวนะอ่าสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเอ้ยอยู่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดินมานี่ก่อน สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบ สี่โมง สี่โมงยี่สิบ ไม่สี่โมงก็สิบสี่เหรอ สิบไม่สี่โมงก็หนึ่งเอ้ยสิบสองเอ้ยสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก ไม่สี่โมงก็สิบหกไม่สี่โมงก็สิบหกยี่สิบนาทียี่สิบนาทียี่สิบนาที ยี่สิบนาที สี่โมง โอ้โหสี่เอากดผิด ทำไมมันเบิ้ลเหรอนาฬิ สี่โมงยี่สิบ ไม่ใช่ยี่สิบ สี่โมง สิบ ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบสิบ สิบ สิบ ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบ สามห้า สี่สิบ ไม่สี่สิบก็สี่สิบห้าแหละ เออนั่นไงไม่สี่สิบก็สี่สิบห้านะทำไมมันไม่ได้ What the fuck this file สีเขียว ฟรีสีเขียว นี่ไงเราเพื่อนเอ๋ยเพื่อนแจ๋วไม่เล่า เอ่อ เอ่อเพื่อน ได้แล้ว ตู้เซฟ ได้อะไรอ่ะเอ้ย จะไปไป ได้กระสุนเราไม่มีกระสุนหรือเปล่าอ๋อนี่มันเป็นปืนยิงสลิงโอเค ไปกันต่อเดี๋ยวดูก่อนนะกี่โมงแล้วเนี่ย หนึ่งชั่วโมงแล้วโอเคเดี๋ยว ออกออกจากนี่ก่อนออกจากนี่ก่อนก็จะปิดคลิปละออกจากนี่เราก็จะปิดคลิปกันแล้วนะทุกคนเรา ปิดคลิปกันแล้วโอเคได้เวลา ออกไป ก็บอกแล้วสี่โมงสี่สิบห้าทำไมมันไม่ติดไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย เนี่ยสี่โมงสี่สิบห้า โอเคไป โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย